คุณผู้ชมคะดูความคืบหน้ากรณีวัดบางคลานหน่อยนะคะพอพูดถึงวัดบางคลานก็นึกถึงสวกิติศักดิ์เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ไปร่วมโหวตนายกนะคะแต่ก็บอกว่าเสียงเดียวรู้อยู่แล้วว่าคุณเศรษฐาผ่านอยู่แล้วเมื่อวานไม่ได้ไปก็เพราะว่าไปที่วัดบางคลานนี่เองบิ๊กโจ๊กลงพื้นที่ไปตรวจกุฏิของอดีตเจ้าอาวาสนั่นเองนะคุณผู้ชมคะนี่จังหวะนี้ที่เดินไปที่วัดแล้วก็มีชาวบ้าน โพทะเลที่พิจิตรเนี่ยนะคะเขาก็ไปรออยู่นะ คือการไปในครั้งนี้ของบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะคะไปร่วมกับรองอธิบดีกรมบังคับคดีและก็ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรรวมไปถึงเจ้าหน้าที่สำนักพุทธศาสนาแห่งชาติคณะกรรมการจากส่วนกลางและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะไปตรวจสอบกุฏิไม้หลังเก่าของอดีตเจ้าอาวาสวัดบางคลานที่มรณภาพไปแล้วนะคะเพราะว่าศาลฎีกาสั่งบังคับคดีให้ตรวจสอบทรัพย์สินหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดรายการแต่ชาวบ้านขัดขวางนะและประเด็นสำคัญก็คืองาช้างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เนี่ยแหละค่ะว่าตกลงเนี่ยมันเป็นของใครทำไมถึงมีชื่อไวยาวัจกรเป็นคนครอบครองว่าแบบนี้คุณกิตติศักดิ์รัตนวราหะสวก็ไปด้วยนั่นเองนะคะเห็นบอกไปเป็นลักษณะต้อนรับคณะบิ๊กโจ๊กนั่นเอง
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็บอกว่าบิ๊กโจ๊กก็ออกมาพบกับชาวบ้านนะแล้วก็ได้พูดถึงเรื่องทรัพย์สินทั้งหมดว่าอยู่ครบหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดรายการต่อจากนี้ก็จะให้สามฝ่ายถือกุญแจร่วมกันคือเจ้าอาวาสวัดบางคลานรูปปัจจุบันชาวบ้านแล้วก็ตำรวจนะคะซึ่งทุกฝ่ายถือกุญแจเปิดอาคารที่เก็บทรัพย์สินเอาไว้คนละชุด แล้วเวลาจะมาเปิดต้องมาเปิดพร้อมกันว่าแบบนี้นะคะส่วนกรณีเรื่องชาวบ้านไม่พอใจเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันอันนี้เป็นเรื่องของคณะสงฆ์บิ๊กโจ๊กเนี่ยไปเรื่องของทรัพย์สินอ่ะลองฟังเสียงบิ๊กโจ๊กหน่อยนะคะ
นะวันนี้ทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดรายการนะวันนี้อยู่ครบนะครับอยู่ครบถ้วนนะครับนะวันนี้ท่านเจ้าอาวาสนะก็ได้รับ เซ็นรับมอบทรัพย์ไปหมดแล้วนะครับนะ วันนี้เจ้าอาวาสก็ต้องทำหน้าที่อย่างโปร่งใสนะครับให้ประชาชนเนี่ยศรัทธา นะครับนะถ้าเมื่อไหร่ประชาชนไม่ศรัทธามันก็จะเกิดปัญหาเหมือนที่ผ่านมานะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้คนในพื้นถิ่นต้องไม่ทะเลาะกัน นะครับนะเราต้องคุยกันต้องออมชอมกันนะครับนะหนักนิดเบาหน่อยต้องคุยกันได้นะครับเอ่อจะกำหนดเวลาเปิดเนี่ยเอ่อแปดโมงถึงเอ่อถึงสี่โมงครึ่งนะครับนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเอ่อก็จะปิดเพราะอะไรครับเพราะถ้าไม่ปิดมันก็จะหายนะครับช่วงแรกเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะเดี๋ยวก็จะจัดตำรวจเอ่อมาประจำที่วัดนะครับนะเพื่อจะให้อย่างน้อยตำรวจก็ต้องเป็นกลางนะครับ เรื่องการพิจารณาในส่วนเจ้าวาดเนี่ยนะครับเอ่อเป็นเป็นเรื่องของทางคณะสงฆ์นะแล้วก็วันนี้ท่านผู้ว่าการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยท่านรับเรื่องไปแล้วนะครับส่วนเรื่องการจะ ปรับย้ายไม่ย้าย พระเจ้าวาดเนี่ยเดี๋ยวเป็นเรื่องของทางคณะสงฆ์นะครับนะวันนี้ทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดรายการนะวันนี้อยู่ครบ
อ่าเนี่ยค่ะอ่าบิ๊กโจ๊กก็ไปเรื่องทรัพย์สินหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดรายการในกุฏิของเจ้าอาวาส
นะครับ ครบถ้วนนะครับ
รูปเก่านะคะ
ครับ
ทีนี้เรื่องของเจ้าอาวาสรูปใหม่อันนี้ก็ให้เป็นเรื่องของคณะสงฆ์ไปเกือบจะเรียบร้อยอยู่แล้วคุณผู้ชมคะปรากฏว่าจังหวะที่บิ๊กโจ๊กกำลังคุยคุยอยู่อ่ะก็ด้านมีคนเข้าไปตัดกุญแจกุฏิอีกกุฏิหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันชาวบ้านก็เลยกรูกันไปเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องรีบกรูกันเข้าไปไปห้ามทับชาวบ้านนะคะแล้วหลังจากนั้นบิ๊กโจ๊กก็ต้องมาเจรจาจนสุดท้ายมีมติว่าอ่ะเอาล่ะจะเปิดกุฏิทุกจุดเลยนะ ต้องเห็นชอบจากทุกฝ่ายเลยนะ แล้วหลังจากบิ๊กโจ๊กออกไปชาวบ้านที่ต่อต้านก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ก็ยังไม่ยอมออกจากวัดนะคะ กรณีวัดบางคลานก็ยังคงเป็นประเด็นต่อไป
อืม
ครับ ไม่น่าล่ะนะเมื่อวานเนี่ยไม่มาประชุมรัฐสภาเนาะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าถูกจับนี่เอง
ฮะ
ใคร
อ่ะดูสินะ
ถูกจับ
ถูกจับสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาพตูตูรีไวไปหน่อยนึง นะไม่ไม่ไม่รีไวอีกนิดนึงเห็นชัดๆเลยนะ ว่าคุณกิตติศักดิ์รัตนวราหะเนี่ยสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยถูกบิ๊กโจ๊กนี่จับนะ นะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะเห็นไหมจับไหมจับไหมจับไหม
โถจับข้อมือนิดเดียว
นี่นี่ชัดเจนเลยจับเลยนี่จับเลย
ไม่ใช่
จับแขนนะจับแขน
ไม่ได้จับใส่กุญแจ
เขาเรียกว่าเดินจูงมือกัน
เดินจับแขนกัน
เออ แหม อ่ะ
อ่ะ
ก่อนจะนะฮะก่อนจะไปดูข่าวอื่นเมื่อ
ไปไหนอ่ะ
สี่ห้า นาทีที่ผ่านมานี่เอง
ไปเจออะไรอีกอ่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
เนี่ยมาแล้ว
เจออะไรอีก
โพสต์แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเครื่องดับ
ใครอีกอ่ะหาหาอีกอ่ะหาใช้เวลาเยอะไหมอ่ะ
เครื่องดับ
จะไปข่าวอื่น
คุณศรีสุวรรณจันยา
อ้าวเหรอ
อ่าโพสต์เมื่อห้านาทีที่แล้ว
นักร้อง อะไรอีกอ่ะ
วันนี้สิบโมงศรีสุวรรณจะเดินทางไปร้องปปช ให้สอบ
พรุ่งพรุ่งนี้พรุ่งนี้
กรม ไหน
แอบเห็นพรุ่งนี้
ไหนวันวันนี้วันที่อะไร
วันนี้วันวันนี้วันพุธ
ยี่สิบสาม
อ๋อพรุ่งนี้พรุ่งนี้
วันนี้วันพุธ แอบเห็นพอดี
อ่า
ยี่สิบสี่ สิงหาสิบโมง
อืม
ศรีสุวรรณจะเดินทางไปร้องปปชให้สอบกรมราชทัณฑ์ทั้งระบบ ว่ามีการเลือกปฏิบัติเอื้อประโยชน์ให้นชโทนี่หรือไม่
อืม
อ่านี่เขาพิมพ์มาอย่างงี้ผมอ่านตามที่เขาพิมพ์
อืม ครับ
นะฮะ
อืม
แล้วก็ โอ้โหพิมพ์ยาวเลย ประมาณว่าแบบ
เอาแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว
นะประมาณนี้นะ
รู้รู้ประเด็นแล้วอ่า
เออ
อ่า
พรุ่งนี้นะสิบ
จะ
ครับ
โมง
จะจะไปร้องปปช ให้สอบกรมราชทัณฑ์เลยนะฮะ
อืมอืม
ว่ามีการเลือกปฏิบัติเอื้อประโยชน์หรือเปล่า
อืม
อ่านี่คุณศรีสุวรรณโพสต์นะฮะ
ครับ
ค่ะ